หินเจียเวลาใช้งานมีเสียงแปลกๆ มีแรงบ้างไม่มีแรงบ้าง รีบซ่อมเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ วิธีการแก้ปัญหาหินเจียนะครับหินเจียเวลาเราใช้งานมีเสียงแปลกๆนะครับ เสียงบอดบอดนะครับ หรือว่าเวลาเราใช้งานหินเจียไปมีแรงบ้าง ไม่มีแรงบ้างนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าหินเจียของใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ มีเสียงดังแปลกๆนะครับ บอดๆ หรือว่าเปิดสวิตช์ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ หรือว่าใช้งานไปแล้วแรงเครื่องตกนะครับ ให้เพื่อนๆรีบสั่งของมารอไว้เลยนะครับ ของที่ต้องสั่งรอนะครับ ก็คือถ่านหินนะครับ หินเจียตัวนี้นะครับ เริ่มสึกหรอใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการแกะดูด้านในกันเลยนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ่านหินเจียตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันได้สึกหรอลงไปเยอะแล้วนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับทำการ งัด สปริงตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ ก็ ดึงถ่านออกมาครับ ปึ๊บ อ่า เนี่ยนะครับ ก็คือถ่านมันสึกหรอไปเยอะแล้วนะครับ มันถึงทำให้หินเจียของเรามีเสียงดังแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนั่นเองนะครับ หินเจียตัวนี้ก็ ทำงานด้วยถ่านหินตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีถ่านหินตัวนี้นะครับ ก็ทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีของหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ถอดตัวนี้มานะครับ แล้วก็ไปเทียบดูนะครับผม ผมก็สั่งซื้อนะครับ มาเป็นประจำนะครับ จากทาง ร้านค้าออนไลน์นะครับ Lazada Shopee นะครับ มีหมดครับ แค่เรารู้เบอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำไปเทียบแล้วก็ซื้อมานะครับ อะไร ต่างๆ มีขายหมดครับ เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ดู อ่าเบอร์ที่ ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยครับ ขนาดความหนาของตัวถ่านนะครับเนี่ย เราต้องดูขนาดความหนาของตัวถ่านนะครับเพราะว่าถ่านแต่ละรุ่นหินเจียแต่ละรุ่นนะครับไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดู ขนาดนะครับ เราใช้ ไม้บรรทัดวัดดูนะครับว่ามันมีความหนากี่มิลนะครับความยาวกี่มิลนะครับ เราก็ซื้อมานะครับ แล้วก็ นำมาเปลี่ยนการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับจับใส่ไปที่เดิม แล้วก็จำสาย ครับก็หินเจียผมค่อนข้างใช้งานหนักนะครับก็เลยต้องซื้อ อะไหล่พวกนี้นะครับมา คอยสแปร์ไว้ตลอดนะครับ นะครับก็เป็นวิธีการ เปลี่ยน ถ่านหินเจียแบบง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ เรียบร้อย อ่ะลองมาฟังเสียงนะครับหลังจากเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะครับ จับปลั๊กก่อน อย่าลืมนะครับก่อนที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถอดปลั๊กก่อนนะครับ อ่ะเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับเปิด นี่นะครับเสียงบอดบอดเมื่อกี้หมดไปแล้วนะครับแค่นี้นะครับหินเจียของเราก็จะกลับมาใช้งานได้แบบปกติแล้วนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่านหินเจียนะครับถ้าใครมี หินเจียที่มีเสียงดังแปลกๆแล้วก็ใช้งานไปไม่ค่อยมีแรงนะครับก็รื้อออกมาดูนะครับมีปัญหานี้แน่นอนนะครับก็คือถ่านใกล้หมดแล้วนะครับผมก็ซื้ออะไหล่มาคอยเปลี่ยนไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ